ออกจากศูนย์มาก็ มาที่ร้านเลยครับแต่กันชนนี้ลูกค้าติดไปจากศูนย์นะครับ ป้ายแดงเลยครับ เรโว่หัวเดี่ยว ขับ4 diff lock 2.8 นะครับ วันนี้มั่นใจให้ช่าง Hi-Winch เรา เป็นผู้วางฝังวินนะครับ ป้ายแดง เป็นงานสร้างถาดคันต่อคันนะครับ ของเราไม่มีถาดสำเร็จนะครับ ออกแบบคันต่อคันเลยครับเดี๋ยวดูที่ใหม่วิ่งไปเท่าไหร่ เพราะว่าออกจากศูนย์มาก็มาที่นี่เลยครับ ไม่เพิ่ง264 กิโลเองครับ ยังไม่ได้วิ่งเลยครับ
ท่านผู้ชมครับรถคันนี้ป้ายแดงวิ่งมาเพียงแค่264 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ตัดสินใจเลือกมาให้ทางเราติดตั้งฝังวินเข้าไปด้านหน้าของกันชนครับฝังแบบในกันชนเดิม รถคันนี้มาไกลมากครับ นะแต่ว่าด้วยความมั่นใจในเรื่องของฝีมืองานช่างแล้วก็ สินค้าหรือวินไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าปกติครับ และแล้วผลงานก็ไม่สร้างความผิดหวังให้กับลูกค้านะครับ งานก็เลยออกมาสมบูรณ์แบบ perfect อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเลยครับก็คือดูไม่ออกกันเลยทีเดียวครับว่าวินของท่านเนี่ยนะครับ อยู่ด้านหลังป้ายทะเบียน น้ำหนักก็ไม่เยอะด้วยครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้กันชนเหล็กนั่นเองครับ เสร็จแล้วเราก็เน้นความละเอียดเข้าไปคืองานกรีดที่เข้ารูปเข้ากับไฟลีดอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ติดตั้งบานพับป้ายทะเบียนนะครับเวลาจะใช้เราก็เปิดป้ายทะเบียนออกมาแล้วก็ ดึงเชือกไปเกาะกับต้นไม้ กดวินเดินล้อเบาๆไปเรื่อยๆ แค่นี้รถของท่านก็สามารถที่จะขึ้นจากอุปสรรคได้แล้วครับ ความยากก็คือตรงงานกรีดนี่แหละครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าเป็นรถป้ายแดง การกรีดจะต้องกรีดภายในครั้งเดียวแล้วต้องเข้ารูปกับอลูมิเนียม ถ้าพลาดเพียงครั้งเดียวกันชนด้านหน้าเสียทันทีนะครับ นะ บานพับที่เราติดตั้งเข้าไปก็เป็นงาน CNC นะครับพับเองก็ไม่ไหวครับด้วยใช้เวลาเยอะมากๆนะสู้สร้างโรงงานพับมาเลยดีกว่าครับ เราก็ต่อขาคันโยกเกียร์นะครับ เพื่ออะไรครับประโยชน์ก็คือเวลาเราจะปลดเกียร์ฟรีของวินเนี่ยนะครับเราจะได้ดึงคันโยกออกมาตามในรูปนี่นะครับ เมื่อดึงออกมาแล้วนะครับเราก็จึงจะสามารถดึงเชือกออกไปได้โดยที่ไม่ต้องกดรีโมทนะครับ เมื่อเราดึงมาแล้วเกาะนำเชือกไปเกาะเอากับต้นไม้แล้วนะครับเราก็ดัน ขาเข้าไปนะฮะเพื่อจะได้กดวิน ปลั๊กรีโมท เราก็ย้ายมาไว้ด้านหน้าเพื่อให้ง่ายต่อการใช้นั่นเองครับ ปลั๊กรีโมทที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยครับ เราสามารถเสียบได้ทั้งรีโมทสายแล้วก็รีโมทแบบไร้สาย ส่วนตัว winch นะครับท่านผู้ชมครับ ลูกค้าตัดสินใจเลือก Hi-Winch E9500 fast 7 นะครับ fast 7 ตัวนี้เป็นเขียนสเปคเพียง 9,500 แต่ราคาแพงกว่า 13,000 ปอนด์ มันผิดปกติหรือไม่ท่านผู้ชมก็ลองไป ฟังสเปคและรายละเอียดกันเลยครับว่าไอ้เจ้า E9500 fast 7 มีดีอะไรบ้างครับ สเปคจะเป็นภาคภาษาอังกฤษนะครับ แต่ผมก็จะมีภาษาไทยกำกับไว้ด้านล่างครับ
Hi-Winch E9500 Fast 7 very fast and more powerful. Perfectly on off-road trips and off-road competition. Technical specification. 7 horsepower Bowden motor with high quality high torque output. No load speed at 22 meters per minute. Maximum pulling rate 12,000 pounds at 12 volts DC. You will be feel be good the best winching very fast speed as well. The winch is bigger size comparing to standard winches for add more rope cable length.
Optional for more your requirement on off-road competition. Option 1, the air clutch free spool controller for more and easy pull out your rope. Option to upgrade your winch size to replace 50 meters of synthetic rope. If you need more powerful on off-road competition, you can be upgrade from a single motor to twin motors. The pulling rate will be to more 20,000 pounds. The maximum no-load speed will be 50 meters at 24 volts DC. All our completely designed by Hi-Winch Engineering team as our experience.
มาทดลองไร้สายก่อน จะใช้งานต้องเสียบกล่องรับก่อน
กล่องรับโอเคกล่
ตัวนี้เห็นไหมเอ่ย
องรับ
ได้
กดรีโมทกล่องรับ
จะมีสองตัวไอ้นี่ ปุ่มรีโมทกับไอ้นี่กล่องรับ เราต้องเสียบกล่องรับไม่งั้นรีโมทไร้สายใช้งานไม่ได้ครับ
โอเคครับ
ปลั๊กสังเกตนิดนึง มันจะมีเขี้ยวมีเดือยอยู่ พยายามเสียบให้ตรงอย่าไปฝืน เดี๋ยว
โอเค
เขี้ยวมันหัก เทคนิค การใส่ถ้าใส่ไม่ตรง หมุนเอา ขยับหมุนทีละล็อกทีละล็อก พอตรงมันก็จะลงเอง เราไม่ต้องไปฝืนมันครับ
ขอดูแป๊บนึง
ได้ครับ
โอเค
จะใช้งาน กดตัวกลางตัวเล็กนี่ค้างไว้ จนกว่าไฟจะติด พร้อมใช้งานครับ
โอเค
ถ้าไม่มีการใช้งานสักระยะหนึ่งมันจะชัตดาวน์ตัวเอง
ชัตดาวน์ตัวเอง
ใช่ ถ้าไม่รอก็กดปุ่มค้างไว้เหมือนเดิม
ไฟ ให้ไฟดับ
ใช่ครับ
โอเค
นี่ ตีเกียร์อยู่ครับ
โอเคครับ
นี้เรียบร้อย
นี่จบเรียบร้อย
สลับไม่ตรงก็หมุนเหมือนกัน
นี่อะไรกดได้เลย
กดได้เลย
ห้ามกดสวน ท่านผู้ชมครับเพื่อให้การทำงานของทางเราเนี่ยรวดเร็วขึ้นนะครับก็คือรบกวนติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นนะครับอย่างสเปคและออกแบบเนี่ยก็ติดต่อที่ผมได้เลยครับคุณฉุย Hi-Winch นะครับแล้วก็หลังจาก ส่งไปแล้วนะสินค้าไปแล้วเนี่ยนะครับตามของได้ที่คุณปารณีนะครับเบอร์แล้วก็ line ID ก็ขึ้นอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับและสิ่งสำคัญก็คือใช้แล้วสินค้าทุกชนิดนะต่อให้ทนแค่ไหน ก็ยังมีวันเสียหายนะครับไม่มี สินค้าตัวไหนต่อให้ตัวละเป็นแสนก็มี โอกาสเสียหายด้วยกันทั้งนั้นนะครับก็ติดต่อไฟช่างครับนะช่างโจเบอร์ ที่ขึ้นมาแล้วก็ line ID ก็ขึ้นมาทั้งหมดนี้จะทำให้สินค้าของท่านเนี่ยนะครับ อยู่ยาวครับใช้นานนะครับไม่เกิดปัญหาและอุปสรรคไม่ต้องพึ่งที่ไหนเลยครับเราดูแลทั้ง ตัวแทนจำหน่ายแล้วก็ลูกค้าปลีกทั่วไปทั้งหมดเลยครับ